ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ App Caster นะครับ รายการที่จะพาทุกคนไปผจญภัยกับโลกของแอปพลิเคชัน เว็บไซต์ต่างๆ ทั่วประเทศทั่วโลกนะครับ เพื่อลองไปดูว่าเว็บแต่ละเว็บแอปแต่ละแอปเขามีอะไรให้เรามาใช้ในชีวิตประจำวันบ้างเนาะซึ่งเดี๋ยวรายการแรกในวันนี้นะครับ เราจะพาทุกคนไปผจญภัยกับแอปตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Mana เป็นสตาร์ทอัพสัญชาติไทยนะครับ Mana คือแอปพลิเคชันในการทำงานร่วมกันกับเพื่อนนะครับ หรือว่าคนทำงานด้วยกันเนาะ ซึ่งสามารถใช้ที่ออฟฟิศก็ได้ ใช้ที่ work from home ก็ได้เนาะ แอปประเภทนี้เราเรียกมันว่า collaboration tool เนาะ หรือว่าแอปสำหรับการทำงานร่วมกันในองค์กรทำไมต้องมีแอปประเภทนี้นะครับ อย่างแรกเลยคือ เวลาเราทำงานมันมักจะมีปัญหาด้านการสื่อสาร เรามักอาจจะแบบไม่ได้สื่อสารดีอ่ะ พอมันไม่ได้สื่อสารดีมันก็เกิดปัญหาขึ้น เราไม่เคยคุยกันได้ชัดเจนมากขึ้น หรือว่าเอกสารไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ เราจะต้องส่งไปให้เขา ส่งไปให้อีกแผนกหนึ่ง แต่แผนกหนึ่งก็ไม่ได้รับอะไรเงี้ย มันจึงเกิดแอป collaboration tool ขึ้นมาเนาะ ต่างประเทศมีเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ Trello Jira เอ่อ Airtable มอนเดย์ ดอท คอม เยอะมาก จะบอกว่ามันเยอะมาก ซึ่ง ซึ่งเราเคยใช้มาทุกแอปแล้ว จริงๆใช้มาเยอะมาก ใช้ประมาณสิบกว่ายี่สิบแอปแล้ว ลองใช้ในการทำงานจริงด้วย ตัวไหน work ตัวไหนไม่ work เนาะ แล้วคนประเภทไหนที่เหมาะกับ Mana นะ ส่วนตัวแล้วคิดว่ามีคนประมาณ สาม กลุ่มที่เหมาะกับ Mana กลุ่มแรกเลยคือ SME ไทย ที่ไซส์ของทีมหรือว่าขนาดของคนในทีมอะไม่ได้เยอะขนาดนั้น แล้วอยากหาเครื่องมือหรือซอฟต์แวร์บางอย่างอะมาช่วยให้องค์กรทำงานได้ดีขึ้น เราแนะนำเราคิดว่า Mana คิดมาเพื่อคนกลุ่มนั้นเลย แล้วก็ยิ่งเป็นภาษาไทยด้วย มีฟังก์ชัน dashboard ที่เหมาะกับหัวหน้าแบบไทยๆด้วย ซึ่งเรารู้สึกว่ามัน match มัน match ลองใช้ดู กลุ่มที่สองเนาะ กลุ่มที่สองคือกลุ่มคนทั่วไป ที่เป็นเจ้าโปรเจกต์หน่อยๆอะเสาร์อาทิตย์ว่างไม่ได้ เรามีโปรเจกต์ต้องทำเยอะมากเนาะ ในชีวิตส่วนตัวมีโปรเจกต์ที่ต้องทำเยอะมาก แล้วหลายๆครั้ง to do list มัน manage ไม่พอ เพราะว่าพอเจ้าโปรเจกต์อะมันก็จะมี list เต็มไปหมดร้อยกว่า to do ที่ต้องทำให้หมดอะเนาะ ซึ่งเราจัดลำดับมันไม่ถูก สิ่งที่จะมาช่วยได้ก็คือเอา to do list มาเปลี่ยนมุมเป็นโปรเจกต์ในแอป Mana ซึ่งเราคิดว่า Mana น่าจะช่วยตอบโจทย์คนที่มีโปรเจกต์หลาย ๆ อย่างในชีวิตที่ต้องทำได้เนาะ สุดท้ายคือองค์กรและองค์กรที่อยากจะลองเริ่มเอาระบบบางอย่างมาใช้ในการทำงานร่วมกันเนาะ ต่างคนต่างมีแผนทำงานของตัวเองมาตลอดแล้วรู้สึกว่าถึงเวลาแล้วแหละที่เราจะต้องมีซอฟต์แวร์บางอย่างมาช่วยเรา ซึ่งแต่ไม่อยากจะเริ่มใช้ซอฟต์แวร์ระดับโลกที่มีมูลค่ามหาศาลมากแล้วค่าเก็บค่าใช้จ่ายแพงมากต่อเดือนเนาะ ซึ่งอยากลองใช้ซอฟต์แวร์ตัวเล็กๆก่อน ซึ่งเราก็นึกสึกว่า Mana เป็นตัวที่ work แล้วมันฟรีด้วย อยากให้บางองค์กรที่อยากจะเริ่มใช้เนาะเซตทีมเล็กๆก่อน แล้วเอาทีมเหล่านั้นนะมาลองยำกับแอปพลิเคชันนี้ดู ลองแบบปล่อยให้ใช้เลย ให้ทั้งทีมมาใช้ แล้วลองดูว่ามัน work ไหม มันไม่ work มันไม่ work เพราะว่าอะไร ถ้ามันจะ work work เพราะอะไร สามารถปรับในระบบได้ไหม ถ้าปรับในระบบได้ ลองใช้มันสักเดือน สอง เดือน แล้วลองดูว่าสิ่งที่เรา learning จากมันนะครับ learning จากกระบวนการทำงานของเราอะคืออะไร แล้วเราก็เอามาปรับมาจูนกัน แล้วถ้ามันโอเค วันหนึ่งมัน work มาก องค์กรอยากจะขยายผลต่อ อาจจะใช้ตัวนี้ต่อ หรืออาจจะใช้ซอฟต์แวร์ตัวอื่นก็ได้ อันนี้แล้วแต่เนาะ ซึ่งเราคิดว่า สาม กลุ่มเนี่ยครับเป็นกลุ่ม แรก ๆ เลยที่คิดว่าเหมาะกับ Mana ตัวนี้มากเนาะ อยากให้ลองไปใช้กัน เดี๋ยวเราลองไปดูกันแล้วกันเนาะว่า Mana เนี่ยมันดีหรือว่าไม่ดี ไปดูกันครับ เรามาลองเริ่มกันเลยดีกว่านะครับว่าไอ้เจ้าแอป Mana Work เนี่ยมันทำงานอย่างไรได้บ้างนะครับ ซึ่ง ยู อาร์ แอล ของเว็บนี้ก็คือ mana work dot com นะครับ เป็นชื่อที่ รู้สึกว่า โคตรทำให้ขยันเลยอะแบบรู้สึกว่าเห็นแล้วอยากทำงานเลยอะดูมาว่า work กันไหม มันจะ work กันจริงๆไหม เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ ก็ ก่อนอื่นเลยเข้ามาเนี่ย เราจะเห็นข้อมูลเนาะ หน้า landing page หน้าแรกเนี่ยนะครับ ก็จะมีบอกว่ามันคืออะไร อ่าทำไมต้อง Mana Work นะครับ ซึ่งเดี๋ยวค่อยไปดูกันเลย ฟีเจอร์ อ่า ฟีเจอร์ เรามาดูฟีเจอร์เด่นๆของ Mana Work กันดีกว่า อันแรก อ่า ภาพรวมจะมีแดชบอร์ดหรือว่าเป็นหน้าจอแสดงภาพรวมของงานต่างๆที่เราทำอยู่นะครับ อันที่สองคือโปรเจกต์ อ่า ไม่มีอะไรก็ทำงานเป็นโปรเจกต์ โปรเจกต์ โปรเจกต์เนาะ อันที่สามคือ หน้า task หน้า task ก็คืองานย่อยๆในโปรเจกต์ อันที่สี่คือโปรเจกต์ต้นแบบ อ่า อันนี้น่าสนใจมาก เดี๋ยวเราไปดูกัน อันสุดท้ายที่เขาชูขึ้นมาก็คือ ไทม์ไลน์นะครับ หรือว่า Gantt chart นั่นเอง ซึ่งจริงๆเราชอบ use case นี้มากก็คือ หัวหน้าสามารถติดตามทีมงานได้ มีความเป็นไทยสูงมากนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นองค์กรต่างชาติหรือ collaboration tool ตัวอื่นๆนะครับ ส่วนใหญ่แล้วมันจะ flat เนาะหมายความว่า ทุกงานมักจะมีความเสมอภาคกันนะแต่สามารถดูได้เท่ากันเนาะแต่ งานแบบไทยๆของเราองค์กรแบบไทยๆของเราก็ยังมีการทำ org structure ของบริษัทเป็นแบบเป็นเลเวลเลเวลเป็นต้นไม้ต้นไม้อยู่เนาะซึ่งอันนี้ก็จะเหมาะมากกับการทำงานแบบไทยๆนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือ โอ เค อาร์ ใช้กับระบบ Mana ได้อ่าน่าสนใจจริงๆ อันนี้ไม่ได้ใหม่อะไรมากนะครับ แค่มันเป็นเทรนด์ที่กำลังมาเนาะวิธีการวัดผลเปลี่ยนจาก เค พี ไอ ไปเป็น โอ เค อาร์ เนาะซึ่งระบบนี้ก็ support จริงๆอ่าถ้าบอกจริงๆอันนี้เป็นคำทาง marketing นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วทุกระบบก็ support วิธีการของเขาเดี๋ยวไปดูกันว่าเขาใช้ยังไงเนาะกดเข้าสู่ระบบนะครับ ใครยังไม่ได้เข้าสู่ระบบก็กดลงทะเบียนได้ใช้งานได้ฟรีนะครับ อ่า พอกดเข้าสู่ระบบแล้วหน้าตานั้นแรกจะเป็นหน้าโปรเจกต์นะครับ ถ้าใครเข้ามาครั้งแรกเนาะจะบอกว่าเว็บนี้ ค่อนข้างคิดแทนเรามาเยอะมาก เพราะว่าเขาคิดมาว่าคนที่ใช้งาน collaboration tool ครั้งแรกนะครับ จะยังไม่ค่อยเข้าใจเขาจะมี tutorial tutorial คืออะไร คือวิธีการสอนว่าปุ่มต่างๆ เป็นตรงไหนบ้าง เหมือนเวลาเราโหลดเกมขึ้นมาแล้วเกมก็จะบอกว่าโอเค ไหนลองเล่นตาแรกดูซิว่ารู้สึกยังไงบ้าง เจออะไรบ้าง กดกระโดดกดขึ้นยังไงบ้าง ถ้าเข้ามาครั้งแรก Mana จะสอนเรานะครับว่าแต่ละปุ่มแต่ละฟังก์ชันทำยังไงบ้าง และให้เราลองทำตามดูนะครับ โอเคเนาะ โอเค เดี๋ยวไปดูด้านภาพรวมกันก่อน แท็บทั้งหมดจะมีอยู่สามแท็บ อืม แท็บแรกคือแท็บนี้ แท็บนี้ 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 ภาพรวม อ่า ลองไปดูกันเลย ภาพรวมคืออะไร ภาพรวมก็คือรายละเอียดของโปรเจกต์คร่าวๆนะครับ ที่เรากำลังทำอยู่เนาะ อันที่สองคือโปรเจกต์ โปรเจกต์ก็คือ สิ่งที่เรากำลังทำ ซึ่งถ้ากดเข้าไปในโปรเจกต์เราจะไปเจอหน้า task นะครับ หรือว่าหน้างานต่างๆที่จะต้องทำนะครับ อ่า แล้วนะแท็บที่สามคือสมาชิกนะครับ อ่า ก็จะบอกว่าสมาชิกในทีมมีใครบ้าง อันนี้ยกตัวอย่างเนาะว่าเราแบบ invite ใครมาบ้างเนาะ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งเราก็สามารถจัดการทีมได้ สามารถลบออกจาก workspace ของเรา หรือว่าหน้าโปรเจกต์การทำงานของเราได้ สามารถเชิญผู้ใช้ใหม่ๆมาได้เนาะ ซึ่งเขาก็คิดมาแล้วว่าวิธีการเชิญง่ายมากคือกดคัดลอกปุ๊บ อ่า คนที่ได้ลิงก์นี้ไปก็ต้องกดลงทะเบียน พอลงทะเบียนเสร็จแล้วก็สามารถเข้ามาใช้ workspace หรือว่าหน้าการทำงานของเราได้ทันทีนะครับ หรือจะเชิญผ่านอีเมลก็ได้ อ่า สมาชิกก็จะเข้าดูทุกโปรเจกต์ของเราได้ ส่วนผู้เยี่ยมชมเราสามารถเลือกโปรเจกต์ได้ด้วย บางครั้งเราเราทำกับลูกค้า ห้าหก เจ้า เรารู้สึกว่าเราอยากให้ลูกค้าเจ้า A มาดูโปรเจกต์ A เท่านั้น เราก็สามารถเลือกแค่โปรเจกต์ A แล้วก็กดอีเมลลูกค้าเพื่อให้ลูกค้าเข้ามาทำงานร่วมกับเราได้เนาะ โอเคนะครับ เราไปดูที่โปรเจกต์กันก่อนดีกว่า โปรเจกต์ก็คือสิ่งที่เราจะต้องทำให้เสร็จนะง่ายมาก ซึ่งในหน้านี้นะครับ สามารถดูโปรเจกต์ทุกโปรเจกต์ที่เราทำได้เลยอ่าซึ่งความน่าสนใจก็คือ นี่เป็นฟีเจอร์ของเขาเนาะ ก็คือกดสร้างโปรเจกต์ใหม่อ่าสมมุติเป็นโปรเจกต์ C คำอธิบายอ่าเป็น test นะครับ เราสามารถเลือกระยะเวลาโปรเจกต์เริ่มต้นกับสิ้นสุดได้ แต่ถ้ายังไม่ยังไม่ใส่ยังไม่แน่นอนก็ยังไม่ต้องเริ่มก็ได้เนาะ แล้วก็สามารถเลือกได้ว่าจะเป็นสาธารณะหรือว่าส่วนตัว ข้อดีของอันนี้คือส่วนตัวเราสามารถ ทำโปรเจกต์ส่วนตัวของเราเองไปด้วยในที่เดียวกันได้ เช่น หลายๆคนอาจจะมีอ่างานนอกอ่าทำงานประจำแล้วก็ยังมีงานนอกเนาะ เราก็สามารถสร้างเป็นโปรเจกต์งานนอกได้ ออฟฟิศก็ไม่รู้อ่าหรืออาจจะเป็น จริงๆ โปรเจกต์มันไม่ใช่แค่งานเนาะ มันคือสิ่งที่ต้องทำให้เสร็จโดยมี task หลายๆ task อยู่ในนั้นเนาะ เช่น เรากำลังจะ plan ไปเที่ยวญี่ปุ่นเนี้ย เราอาจจะสร้างโปรเจกต์ส่วนตัวขึ้นมา แล้วเราก็แตก task ลงไปก็ได้ว่าในโปรเจกต์ส่วนตัวของเราอ่ะ มันจะต้องมีการวางแผนทริป มันจะต้องมีการ จองโรงแรม จองตั๋วเครื่องบิน ดูร้านอาหารอะไรเงี้ย เราก็สามารถใส่เป็นโปรเจกต์ส่วนตัวของเราได้เนาะ พอมัน manage อยู่ที่เดียวเนี่ย มันก็จะทำให้เราสามารถจัดตารางชีวิตได้ง่ายขึ้นว่าสิ่งที่เราอยากจะทำให้มันเสร็จอ่ะ มันเสร็จพร้อมกันหรือยังเนาะ โอเคนะครับ หลังจากนั้นเรากดถัดไป อันนี้เป็น killing feature ที่คิดว่า Mana อยากเสนอเนาะ ก็คือเป็นโปรเจกต์ต้นแบบหรือว่าเป็น template นี่เอง template คืออะไร ปกติแล้วเอ่อจริงๆแล้วแอปคู่แข่งอย่างต่างประเทศหลายๆตัว Trello Jira Airtable เนี่ยครับ ก็มี template ให้เลือกเยอะมากอยู่แล้ว เยอะกว่านี้อีก แต่ ก็เข้าใจว่าพอมันเป็นเวอร์ชันไทยเนาะเขาก็จะคิด template มาให้เหมาะกับ working style แบบไทย หรือว่า nature ของ business ที่ประเทศไทยทำอยู่นะครับ template คืออะไร template ก็คือ มันจะเป็นอย่างนี้ครับ มันจะมีพื้นฐานปกติแล้วมันจะเป็น template เปล่าๆ พอเข้าไปปุ๊บ เราสามารถสร้างได้เลยว่า working style หรือว่า flow of working หรือว่ากระบวนการทำงานของเรามันเป็นยังไงเนาะ จะเป็น ส่งขั้นที่ หนึ่ง ไปขั้นที่ สอง ไปขั้นที่ สาม เช่น ถ้าเป็นการ develop software นะครับ มันอาจจะเป็นการให้ลูกค้าบอกก่อนว่าอยากได้แอปพลิเคชันเนี้ยอยากได้ฟีเจอร์อะไร หลังจากเราได้ฟีเจอร์มันเสร็จแล้ว เราก็ไปบอกดีไซเนอร์ ดีไซเนอร์ก็ทำการออกแบบ ยู ไอ ยู เอ็กซ์ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ เนาะ หลังจากนั้นดีไซเนอร์ทำเสร็จแล้วก็ส่งไปให้โปรแกรมเมอร์ โปรแกรมเมอร์ก็ develop develop เสร็จก็ไปทดสอบอะไรเงี้ย มันก็จะเป็น step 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 เหมือนเขาเรียกว่า Kanban board เนาะ มันก็คือแนวคิดที่มาจาก Toyota ปกติแล้ว Kanban board จะมาเพราะว่าเราจะไม่อยากทำของเหลือไว้ แปลว่าเวลาเราได้รับคำสั่งซื้อเข้ามาเราค่อยเอาคำสั่งซื้อครับมาบอกทีละแผนกทำตาม step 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 ไปนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นแนวคิดหลักๆ ซึ่งแต่ละ การทำงานมันไม่เหมือนกัน บางที่เขาก็ทำงานแบบหนึ่ง อีกบางที่ก็ทำงานแบบหนึ่งเนาะเขาก็เลยมี template มาช่วยเลือก template แรกก็คือ template แบ่งตามคนในทีมนะครับ แต่ละคนจะมี task ของตัวเองไว้เนาะ ถ้าถ้าลองซูมดูลองซูมดู อ่า ก็คืออันนี้หนึ่งคน อันนี้หนึ่งคน อันนี้หนึ่งคน ทุกคนก็ใส่ task อยู่ในคอลัมน์ของตัวเองเนาะ ทุกทุกอาทิตย์เราจะมาดูได้ หัวหน้าจะมาดูได้ว่า โอเค อาทิตย์นี้คนนี้วางแผนว่าจะทำอันนี้ อาทิตย์นี้คนนี้วางแผนว่าจะทำอันนี้ สิ้นสัปดาห์มาดูว่า พอติ๊กเสร็จหมดแล้วเหลือกี่ task ทำไมถึงไม่เสร็จ แล้วเราค่อยมาคุยกันก็สามารถทำได้เนาะ หรือจะแบ่งตามวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ก็ได้ Roadmap อาจจะเป็นแนว บริษัทที่มีแนวคิดอยากจะพัฒนาผลิตภัณฑ์หลาย ๆ หลาย ๆ ผลิตภัณฑ์เนาะ แล้วบางครั้งเราก็ได้ไอเดียเยอะมาก แทนที่เราจะทำทุกอย่างเลย เราเอามาแบ่งตาม stage ของไอเดียก่อน เช่น เป็น information เป็นข้อมูลที่เราได้มา วันนี้ฟัง The Standard เราได้เทรนด์ที่พี่เคนบอกมาว่าเอ่อ new normal จะเกิดอะไรขึ้น เราอาจจะมาเป็น information ก่อน แล้วทุกอาทิตย์เราจะคุยกันว่า เรามาจัดดูดีว่าอันไหนมันแบบควรจะต้องเอามาพิจารณา อันไหนมันจะ affect ธุรกิจเราเนาะ มาอยู่ใน being consider แล้วก็มา plan plan ก็คือวางแผนแล้วว่าจะทำมา in progress ก็คือทำอยู่ ซึ่งทำอยู่เนี่ย ตอน in progress เนี่ย เราอาจจะไปแตะอีกโปรเจกต์หนึ่งก็ได้ ซึ่งโปรเจกต์นั้นจะเป็นการทำงานย่อยๆเลย อันนี้เป็นแค่แผนแบบคร่าวๆของทางบริษัทเนาะของ product ทุกตัว Release ก็เสร็จ Won't do ก็คืออาจจะแบบแผนอยู่แล้วไม่ทำก็ไปเป็น won't do เลยก็ได้ ถัดไปเป็น Kanban Kanban เนี่ยครับเป็นแนวคิดหลักของการทำแอป collaboration tool พวกนี้เนาะก็คือเป็น step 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 Toyota ทำเพราะว่าปกติแล้วการผลิตแบบเดิมเนาะเรา เราผลิตมหาศาลมากไปเป็นสต็อกค้างไว้หลาย ๆ ครั้งเราก็ขายไม่หมด ขายไม่หมดสต็อกเหลือ ต้นทุนก็เกิดก็เสียต้นทุนไปเปล่าๆเนาะ Kanban เปลี่ยนแนวคิดมาจากแบบแนว just in time คือเมื่อไหร่ที่มีลูกค้าส่งคำสั่งซื้อเข้ามาส่งออเดอร์เข้ามา เราค่อยผลิตของจะได้ไม่เหลือ แล้วเวลาลูกค้าส่งคำสั่งซื้อเข้ามา เราก็ค่อยเซตว่าแต่ละแผนกที่ต้องเกี่ยวข้องบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ คืออะไรบ้าง แล้วเราก็ส่งงานจากคำสั่งซื้อตามแผนก เช่น จัดซื้อไปซื้อวัตถุดิบเข้ามาซะ แล้วก็ฝ่ายผลิตก็ผลิตนะ ฝ่ายขายก็ค่อยขายนะ อะไรประมาณนี้ก็คือ Kanban board คือการทำตาม step หนึ่ง สอง สาม สี่ เนาะ Scrum ก็เป็นแนวคิดหนึ่งของ แนวคิดของบริษัทสตาร์ทอัพหรือแนวคิดแบบ agile นะครับ ก็คือการ ทำงานแบบ step ทีละ step priority แบบทุก week หมายความว่าทุก week นะครับ สมมุติว่าเราทำแอปแอปหนึ่งขึ้นมาเนาะ เราอาจจะมีฟุ้งไอเดียในใจเยอะมาก เราก็แบบว่าทำทำอะไรดีทำอะไรดีทำอะไรดีเนาะ ซึ่ง ไอเดียทั้งหมดอ่ะเราจะเก็บมันไว้ที่ Project Backlog หมายความว่าอะไร มันคือประมาณเหมือนว่าคลังไอเดียของเราอะเนาะ แล้วแต่เราไม่ทำทั้งหมด เนื่องจาก resource คนเวลาต้นทุนเรามีจำกัดเนาะ เราจะเลือกทำ การเลือกทำมันคือการหยิบไอ้คลังไอเดียทั้งหมดอะเอามาใส่ไว้ใน Sprint Backlog Sprint อาจจะเป็นหนึ่ง week หรือสอง week แล้วแต่บริษัทนะครับ ก็คือเอามาเลือก priority จัดลำดับความสำคัญมันทุก week ทุกสอง week เนาะ แล้วเราค่อยทำตอนนั้น เวลาจะทำเราก็หยิบจาก Sprint Backlog เข้ามา in progress นะครับ แล้วก็เมื่อเสร็จแล้วก็ไปดูไปวางไว้ที่ complete เนาะ โอเคเนาะ โอเค event event อันนี้น่าจะ เดาว่าน่าจะเหมาะกับการจัดอีเวนต์มาก ซึ่งจริงๆแล้วถ้ามองประเทศไทย ประเทศไทยก็เป็นประเทศที่มีอีเวนต์เกิดขึ้นเยอะมากเนาะ อันนี้น่าสนใจมากเพราะว่า แอปอื่นก็มีแหละ แต่ไม่เคยเห็นแอปไหนมันชูได้เยอะออกมาเป็นแบบโปรเจกต์หลัก template หลักขนาดนี้นะครับ อันนี้อาจจะไม่ได้แบ่งตาม step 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 แต่อันนี้จะเป็นการแบ่งตามองค์ประกอบในการทำให้อีเวนต์เกิดขึ้นมาได้เนาะว่า คอนเซปต์คืออะไร เป้าหมายของอีเวนต์คืออะไร Target Audience คืออะไร สถานที่จัดและ Partnership ที่ต้องดีลมีอะไรบ้าง Agenda มีอะไรบ้าง โซเชียลมีเดียมีอะไรบ้าง Budget มีอะไรบ้าง อ่า โอเค สุดท้ายนะครับ เป็น key highlight ของเขา โอ เค อาร์ COVID ครับ โอ เค อาร์ COVID คืออะไร จริงๆนี่ชอบมากก็คือ ที่บอกว่าเทรนด์การวัดผลประเมินผลในหลาย ๆ องค์กรในยุคปัจจุบันเปลี่ยนจาก O เอ่อ เค พี ไอ มาเป็น โอ เค อาร์ ก็คือ Objective และ Key Result นะครับ ซึ่งแนวคิดนี้อาจจะมาจาก Intel ว่าน่าจะจำไม่ผิด แล้วก็มาเป็นที่ Google มาดังที่ Google แล้วทุกคนทั่วโลกก็เอามาใช้เนาะ โอ เค อาร์ สอดคล้องกับยุคปัจจุบันมาก เพราะว่าหนึ่งคือสามารถให้ bottom up ได้ หมายความว่าพนักงานทุกพนักพนักงานทุกคนสามารถตั้ง goal ของตัวเอง ให้สอดคล้องกับ goal ของบริษัทได้ เมื่อเขาตั้ง goal ของตัวเอง เขาก็จะมี motivation ในการทำงาน อยากทำงานของตัวเองให้เสร็จมากขึ้นเนาะ อันที่สองคือ โอ เค อาร์ เปลี่ยนได้รวดเร็ว เพราะว่าระยะเวลามันจะไม่นานเท่า เค พี ไอ ที่เซตกันเป็นปีเนาะ โอ เค อาร์ จะเซตเป็นสั้นกว่านั้นนะครับ อันที่สามคือมันมันแฝง Smart Goal ไว้ในนั้นน่ะคือ โอ เค อาร์ ตั้งง่ายๆ แค่ว่า Objective หรือว่าเป้าหมายที่เราอยากจะบรรลุคืออะไร และเราจะวัดผลเป้าหมายนั้นได้ยังไงบ้าง เดี๋ยวเราลองค่อยไปดูกันเนาะ นั้นขอลองสร้างเป็นโปรเจกต์ โอ เค อาร์ นะครับ โอเค เราจะได้โปรเจกต์ C มาแล้วนะครับ โปรเจกต์ C คือโปรเจกต์ โอ เค อาร์ ในช่วงโควิดของเรานะครับ ซึ่งถ้าเรากดเข้าไปดูนะครับ อ่า อันนี้นะครับเป็นข้อดีของ template เนาะ จริงๆแอปอื่นหรือว่าแอปต่างๆประเทศนั้นอื่นนะครับ มันก็ทำแบบนี้ได้เหมือนกันแหละ แต่แบบสิ่งที่น่าสนใจของอันนี้คือ เดี๋ยวลองไปดูว่าอันอื่นมีหรือเปล่า แต่ โอ เค อาร์ เนี่ยเจ๋งมาก เพราะว่านอกจากจะบอกกระบวนการ หนึ่ง สอง สาม สี่ ที่ต้องทำแล้วเนาะ โอ เค อาร์ COVID บอก detail ด้วย น่าสนใจมากเนาะ ลองไปดูกัน ที่บอกว่าปกติเราจะตั้งตั้ง goal ตามตั้ง goal เสร็จปุ๊บ เราเซต เค พี ไอ ขึ้นมาเพื่อประเมินผลว่าเราจะไปถึง goal นั้นได้หรือเปล่าเนาะ แล้วเราก็ชักมักจะชอบเอา เค พี ไอ ไปผูกกับการให้เงินเดือนเนาะ ซึ่งมันก็จะทำให้คนรู้สึกว่าไม่อยากตั้ง เค พี ไอ ให้ success เนาะ แต่ โอ เค อาร์ มัน มันธรรมชาติกว่านั้น ยกตัวอย่างเช่น เราตั้งเขาเขายกตัวอย่างมาให้เป็นแบบ detail เลยเนาะ พวกเราจะต้องรอดจากโควิด สิบเก้า ให้ได้ อ่า อันนี้คือ objective เป้าหมายที่เขาอยากจะไปนะครับ หลังจากนั้นมาดู เค อาร์ Key Result จะไปถึงตรงนั้นได้ เราจะวัดยังไงได้บ้างนะครับ เราก็วัดมาเขาทำมาประมาณ สาม Key Result เนาะ ซึ่งปกติแล้ว Key Result ก็จะไม่ทำเยอะ เพราะรู้สึกว่าถ้าทำเยอะมันก็จะไม่สำเร็จอยู่ดีเนาะ Key Result อันแรกคือ พนักงานและสมาชิกครอบครัวจะต้องไม่ติดโควิด อ่า อันที่สองคือกระแสเงินสดเป็นบวกทุกเดือน อ่า อันที่สามคือออกโมเดลธุรกิจใหม่ ภายในวันที่ หนึ่ง เมษายนพอดีอันนี้มันทำตั้งแต่มีนาเนาะเขาเลยเขียนนี้ว่าจะต้องออก business model ตัวใหม่ให้ได้ภายใน หนึ่ง เมษายนนะครับ อืม โอเค มี สาม key result เสร็จทำไงต่อ key result แต่ละ key result ครับ เราได้เอ่อเป้าหมายแล้ว เราจะได้วิธีวัดแล้ว และเรายังจะต้องการที่จะไปถึง key result แต่ละตัวนะครับ เราต้องมาดูว่าเรา task หรืองานอะไรที่เราต้องทำให้ไปถึงจุดนั้นบ้างนะครับ ซึ่ง ยกตัวอย่างแรกนะครับ คิดว่าถ้าถ้าเป็นการประชุมจริง เราก็มาลองตั้ง objective เลย ตั้ง key result เลย แล้วให้แต่คนในทีมครับช่วยกัน brainstorm ช่วยกันคิดไอเดียว่าแล้วจะไปถึง key result อันที่หนึ่งได้อะ แผนก marketing ต้องทำอะไรบ้าง แผนกเซลล์ต้องทำอะไรบ้าง แผนก เอช อาร์ ต้องทำอะไรบ้างเนาะ เช่น พนักงานและสมาชิกครอบครัวต้องไม่ติดโควิดเนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็นไอเดียเนาะที่เขาคิดมาให้แล้ว เราอาจจะใช้ยืมใช้เลยก็ได้ หรือว่าเราจะคิดใหม่เพิ่มก็ได้ เช่น พนักงานแบ่งพนักงานเป็นสองทีม โอเค ห้ามเจอกันเพื่อจะได้แยก ฝั่งไหนติดอีกฝั่งหนึ่งก็ยังรอดทำงานได้อยู่เนาะ จัดตารางสลับวันหยุดพนักงานของทีม โอเค เอานโยบาย work from home สำหรับพนักงานที่ไม่ต้องมาทำงาน เอช อาร์ อ่ะ อ๋อ อันนี้ยกตัวอย่างของที่เขาทำก็คือเอาแผนกไว้ข้างหลังนะครับ อันที่สองกระแสเงินสดเป็นบวกอ่าหาแหล่งเงินสำรองเงินกู้ฉุกเฉิน โอเค อันนี้จะ financial เนาะ เจรจากับซัพพลายเออร์ยืดเวลาชำระหนี้ อ่า อาจจะเป็น purchasing manager อ่า เจรจากับธนาคารเพื่อหยุดชำระเงินต้นและลด อ่า โอเค ประมาณนี้เนาะ เป็นตัวอย่างเนาะ เนี่ยครับ ก็พอทำ เค อาร์ เสร็จเนาะ ทุกคนก็อยู่ในห้องประชุม แตะ เค อาร์ กันเสร็จแล้ว แล้วก็ action เลย วิธีการ action ก็คือ เราอาจจะต้องลง detail ให้ลึกกว่านี้นิดนึง ตอนนี้เราเข้าใจแล้วว่า task ที่ต้องทำมันคืออะไรบ้างนะครับ ซึ่งแต่ละ task นะครับ เราสามารถกดเข้าไปดู detail ของแต่ละ task ได้ ซึ่งจริงๆแล้วคนที่เป็นคนรับผิดชอบควรจะต้องเข้าไปใส่รายละเอียดนะครับ เช่น